เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับผมชื่อทายนะครับวันนี้มาอยู่เกมอ่าอะอะไรนะ Among the Sleep โอ้เกือบลืมชื่อเกมไปแล้ว part ที่แล้วนะครับเราไปสถานที่แปลกๆนะครับก็คือที่นี่เลยครับผม อ่ามาเริ่มตรงนี้เลยนะ
Are you all right?
ผมไม่เป็นไรพี่หมีเอาพี่หมีไปไหนละ ที่ไหนเนี่ย
Whoa. What is this place?
อืม โอเคไปพี่หมี เราไปกันดีกว่า นี่ลูบหัวลูบหัวตบหัวตบหัวสักสองที โอเคเรามาดูก่อนดีว่ามันคืออะไรที่นี่
A playhouse? What's that doing here?
บ้านเหรอมีบ้านอยู่ที่นี่ด้วยฮะ เดี๋ยว บ้านมาอยู่อะไรในมิติแบบนี้ แล้วแล้วแบบดูตัวเรา คือประตูนี้สามารถเปิดได้ นะ
Is it locked?
เอา
I might be able to open it from the inside if you help me up.
โอเค ต้องส่งพี่หมีเข้าไปข้างใน พี่หมีเร็วๆพี่หมี
Whoa, look at this place.
โอเคประตูมันล็อกก็มันล็อกได้ไงวะ ล็อกได้ไงวะข้างในตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เราจะปิดหน่อยแล้วกัน ตอนแรกนึกว่าเราต้องปีนเข้ามาเองนะต้องส่งพี่หมีมา อ๋อพี่หมีเอ้ยกระดาษ เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ เอ๊ะแต่ว่าเขาบอกว่าแต่ว่าในกระดาษมันบอกมันเหมือนมีเด็กหลายๆคนโดน
Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
ขังอยู่ในบ้านหลังนี้ เฮ้ยไงกระดาษที่เราเจอปะเนี่ย
There must be a way to open it.
มันกระดาษที่เราเจอเลย
It seems like these are connected somehow.
กล่องไม่มีอะไร อะไรอ่ะ พี่หมีค่อยๆขึ้นไปนะ ประตูปิดไว้เพียบเลย
Maybe it requires some sort of key.
อะไร
Is there anything we can use?
กดแท็บ อันเนี้ยเหรอ อ่า คือยังไง แล้วก็ปิด ปั๊บแล้วก็หมุน โอ้เด็กตัวแค่นี้แข็งแรงจังวะไอ้เหี้ย โอเคอะไรต่อ จะเกิดอะไรขึ้น
Ah, look.
เอออะไร เฮ้ย สร้อยคอมาอยู่ในนี้แล้ว
Buttons.
ครับกดให้ อ่ะ
What happened? Why didn't it open?
อ๋อต้องกดสองครั้งโอเคมาหนึ่งสองสาม
Hmm.
พี่หมี
Maybe we have to press both at the same time.
พี่หมีกดเร็ว
That's it.
โอเค แล้วยังไงต่อ
It seems like the memory you share with her
แต่มันยังมีโถว่างอะนะเนี่ยหนึ่งอะสามโถเลย
unlocked the door. Maybe
เราต้องเข้าไปเห รอ
if we can find more memories like this,
อ่ะพี่หมี
it might bring us to her.
เราต้องเข้าไปฮะ
It looks like we need three more.
เอ้ยอะไรยาสีฟันเหรอ เอ่ออะไรอ่ะ คือเราต้องกลับไปเหรอหรือยังไง มีนกฮูกด้วยเดี๋ยวมาจาก Never Alone ไหมเนี่ยนกฮูกเนี่ยเอ้ยไป let's go ดีกว่า let's go on Peter เมื่อกี้เราเหมือนเจอบ้านเป็นเหมือนบ้านอะบ้านคนแคะมากๆกว่าไม่เหมือนไม่เหมือนกับบ้านคนปกติเพราะมันเล็กเกินไป
Where are we?
ที่ไหนเนี่ยโอ้ยอ่านไปว้าวที่ไหนเนี่ยพี่หมีเอ๊ะสถานที่นี้มันดูแปลกๆฮะเราหลุดมาในมิติไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมาตามหาแม่แต่กลับเจออะไรไม่รู้ไปพี่หมีอะไรอ่ะเฮ้ยนกฮูก
Who is this? Is this the little baby?
อ้าวอุ้มพี่หมีรอเลยเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นกลับไปดูได้ไหมไม่น่าจะได้ละโอเครู้สึกว่าจะต้องตามพวกดอกไม้มีแสงนี่ไปโอเคพี่หมีตามมาให้แน่นๆนะ
Whoa,
พี่หมีเท็ดดี้
over there. It looks like another memory across that bridge.
โอ้ว้าวว้าวเอ้ยนั่นใช่ความทรงจำป่ะเดี๋ยวลองไปดูกันสไลเดอร์ปึ๊บเหมือนสนามเด็กเล่นแหละ
Is there a way up this tower?
แต่เป็นสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากเอ้ยนกฮูกแล้วเหรอกดแท็บดูได้มันเป็นคำใบ้ปะเนี่ยนี่จะเป็นทางไปไหมแป๊บนะคานเร็วดิคานเร็วมันจะไม่เหนื่อยใช่ไหมขั้นคานมันจะไม่เหนื่อยนะโอเคคานเนอะมีแสงข้างบนที่ไหนเนี่ยพี่หมีเจอนกฮูกอีกตัวละปั๊บมีรถด้วยฮะอุ้ยอะไรอะเอาล็อกเฉยงั้นจับของเอ้ยพาต้องพาไม่มีเสียงคนอยู่ข้างนอก
Shh. We should be careful.
อะไรอ่ะ กูอุ้มพี่หมีอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมแสงมันหายหมดเลยวะ What the แป๊บหนึ่ง นี่กูต้องต่อสู้เลยใช่ไหม ขอสำรวจก่อน เราขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม เขาไม่พูดอะก็อ่านะขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะหนูแป๊บนึง พี่ขอสำรวจแป๊บเผื่อมีอะไรอยู่ ไม่น่ามีนะไม่น่ามีนะ ฝั่งนู้นน่าจะมีอะไรไหม ลองไปดู เก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย What What the fuck ก็มาดิครับ มาดิ เฮ้ย ไม่กลัวหรอกเว้ย แค่นี้ ของจริง ของจริง น้องๆ ของจริง เฮ้ย กระดาษเหรอ โอเคได้กระดาษมา อ้าว กูต้อง กูต้องเสียเวลามุดออกมุดเข้าอีกแล้วเนี่ย มีแสงอยู่ มีพี่กบอยู่ตรงนี้ พี่กบไกลแล้วเหรอไกลอีกแล้วเหรอพี่กบ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว ต้นไม้พวกนี้มันอะไรเนี่ย อืม เอ้ย มีประตูเปิดได้ไหม ล็อกฮะ ประตูล็อก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยว โอ้ แสงพวกนี้มันจะเดิน โอ้โอ้ ก็คือยามน้องวิ่งด้วยการยืนนานๆ จะทำให้น้องล้มเหรอ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว นั้นก็คานไว้ตลอดดีกว่า อะไรเนี่ย key item ไหมเนี่ย เฮ้ย ดันกล่องได้ เอ้ย ดันดิ ดันดิ เออ ไป let's go ทำไมน้องหัวใจเต้นอย่างงี้วะ พี่นกฮูก พี่นกฮูกต้องอยู่กับผมนะ พี่นกฮูก เฮ้ย กระดาษ โอเค กระดาษ มีอะไรไม่มี เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ทำไมตันอ่ะ What What the ต้องเข้าเหรอ ก็ไม่น่าเข้านะ โอเค เอ้า ไปไหนละ เปิดละ คือยังไง ทำไมหัวใจเราเต้นแรงขนาดนี้วะ หลุมเหรอ ลงได้เหรอ ค่อยๆลงนะน้อง
Ah, we're trapped! We're trapped!
เฮ้ย กับดักเหรอ โอเคต้องเอาพี่หมีออกมา
This place creeps me out.
ต้องเอาพี่เท็ดดี้ออก มา
I hope your mother is okay.
โอเคพี่หมีแป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่หมี ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่หมีผมอยู่ข้างๆเสมอ เฮ้ยนกฮูกมาจากไหนเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้วะ โอเค เดินมาเปิดตรงนี้ได้ เดินเปิดปึ๊บ ออกไปข้างนอก โอเคเดี๋ยวดูอ่ะ เราได้นกฮูกมาสี่ตัวแล้ว แล้วเราต้องไปไหน คานดีกว่าเร่ง speed เร่ง speed เอ่อ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน อยู่ในช่วงเช้าแล้วคนเขา มีอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ ทางนี้เหมือนไปได้ ผมจะลองไปดู ว่ามีอะไรหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค เหมือนทางไปเลยฮะ เฮ้ยนี่นกฮูกเนี่ย เอาเราจะไปยังไงอะ จะบอกนะว่าเราต้องจุก ปีนอีกแล้ว น้องบอกน้องต้องปีนอีกแล้ว น้องไม่ใช่นาธานเดรกนะ ต้องลงตรงนี้ใช่ไหม โอเคมีกระดาษตรงนี้ด้วยหนึ่งแผ่น เดี๋ยวผมเก็บกันปั๊บ โอเค เก็บนกฮูก
Where do they live? Do they have a nest somewhere?
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลื่อนมันเลื่อน เลื่อนเหรอ มีอะไรไหมโอ้มีหมีไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมีอะไร เสียงอะไรอ่ะไม่ใช่เสียงพี่เท็ดดี้นะถ้าไม่ใช่ก็ไปเรา ไปดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอะไร เดี๋ยวบอกนะว่าเราต้อง เอ้ยทำไมมันสั่นงี้วะ หน้าเราทำไมสั่นเงี้ย เราได้มาห้าตัวแล้วเหรอ ได้มาห้าตัวแล้วนะครับ แล้วแสดงว่าก็ ขาดอยู่ตัวหนึ่งไหม น่าจะขาดอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนู้นเหรอ มาพี่เท็ดดี้ไปกันดีกว่า เอ่อข้างในมีอะไรไหมเนี่ย อย่า jump scare นะ jump scare กูโยนหมัดจริงๆด้วยนะ นี่มันมีหินทุบอยู่ เฮ้ยแต่เก็บได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเอาก้อนหินออกก่อน เอาก้อนหินออกยังไงวะ ดึง ดึงออก ดึงออกอ่ะมันดึงยากจังวะ ต้อง ต้องพยายามดึง เออ เออ แป๊บนึง ดึงออก ดึงออก นี่ไง แล้วก็ปึ๊บ อ่า easy เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว เห็นไหมนั่นอะ what ทำไมมันขยับเองอะ รีบเปิดเลย โอ้ย มันก็จะเปิดยาก เปิดเย็นไปไหนวะเนี่ย เปิดสิวะ เปิด เปิด เปิดออก เออ เปิดออกไป เก็บกระดาษ เก็บนกฮูกด้วย เป็นไง
This little baby owl
อุ้ย
tired.
อะไร
Maybe she wants to
แล้วนกฮูกมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย What แล้วทำไมมันขยับเองงั้นได้อะ เดี๋ยวนึงดูก่อน ตอนนี้เรามีครบหกอันแล้ว อุ้ย อุ้ย แอบก่อนเลย จังหวะนี้แอบในพุ่งก่อนเลย มีอะไรไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม น้องหัวใจเต้นแรงมาก หัวใจน้องเต้นแรงมาก หัวใจน้องโคตรเต้นแรงเลยตอนนี้ คือเราต้องเอานกฮูกมาวางใช่ไหม เพราะว่ามันเหมือนเป็นรังนกอะ ตรงเนี้ย เซฟแล้ว อย่าเพิ่งหัวใจเต้นน้อง อย่าเพิ่งหัวใจเต้น หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที โอเค ปีนครับ อ่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ มาพี่หมี อยู่ข้างๆผมไว้ อ่ากูได้ถือพี่หมีแค่สองวิเอง ตรงนี้มีอะไรไหม มีอะไรให้เก็บบ้างไหม ดูก่อน ไม่น่ามีนะ นั้นก็คาน ปีน โอ้ยน้องกูเป็นนาธานเดรกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย น้องกูแม่งโตไปเป็นนาธานเดรกแน่ๆเลย ปีนเก่งขนาดนี้ มีอะไรให้เก็บบ้างไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีใช่ไหม ยังไม่มี ข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้นไหม ดูก่อน ไม่น่ามีนะ โอเคนั้นปีนไป ปีนไปเลยน้อง นกฮูกเหรอ โอ้ยลูก เก็บ อยู่ ต้องเดินไปฝั่งนู้นเหรอเนี่ย โอ้ สภามาเดินได้จริงใช่ไหม ไปเลยพี่หมี อยู่ข้างผมไว้ เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะไม่มองหน้ามองซ้ายมองขวามองหลังมองหน้ามองข้างข้างเอาเลยอะไรอะไรอะไรไม่พูดแรงกูเด็ก ไป let's go เหมือนมันเป็นความทรงจำไหม ถ้าเป็นแบบนี้คือเรียกว่าความทรงจำใช่ไหม ปึ๊บ อ่า เข้ามาในความทรงจำแล้ว
Do you want to hear the melody again?
นาฬิกา
All right, one more time.
ข้างหน้ามี อะไรไหม
Then it's time for bed.
ข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรแต่เข้าไปไม่ได้นะ โอเคแล้วเราต้องไปทางนี้ เอ้ยนี่ไง กล่องดนตรี อ๋อแม่ให้กล่องดนตรีไว้เหรอ โอเคเราคานไป เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นเสียงเพลงเลย เออทำไมเสียงมันยิ่งระทึกขึ้นไปใหญ่วะ เดี๋ยว เอาเฮ้ย ขึ้น spawn เกิดด้วย
Oh, finally. We must be getting closer.
โอเค ไป ตามหาแม่ต่อไป ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เราไปไหน เราก็ต้องตามหาต่อไป อ้า loading save แล้ว มาที่ไหน กลับมาที่เดิม
<sighs>
What
We made it back.
ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ เอ๊ะแปลกๆหรือต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้ตลอดเหรอ โอเคครับท่านผู้ชมเอ่อผมว่าจบไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับว่าเราจะไปเจออะไรนะครับ อะไรที่อยู่ข้างหน้าน้อง อันนี้ผมไม่รู้นะ สิ่งที่เราตามหาก็คือความทรงจำนะครับ เป็นอุปกรณ์ อย่างแรกที่เราได้มาก็คือความทรงจำก็คือสร้อยคอนะครับ และที่สองก็คืออ่าไอ้กล่องกล่องโน้ตเพลงนะครับ และผมไม่รู้ว่านกฮูกนี่มันเกี่ยวอะไรนะครับ เพราะว่าผมเก็บไปผมเก็บไปผมก็ยังงงอยู่เลยนกฮูกเกี่ยวอะไรกันกับความทรงจำของเรา เราก็ยังไม่รู้นะครับ เราต้องรอเล่นจนจบก่อนถึงจะรู้นะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับ ใน part หน้าว่าผมกับพี่หมีเนี่ยจะไปเจอกับอะไรนะครับ ไม่ใช่ดิต้องเป็นน้องกับพี่หมีเท็ดดี้จะไปเจอกับอะไร โอเคครับเชล